ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง และรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตี 5ถึง6 โมงเช้าเชิญติดต่อเชิญ ดู <laughs> ก็พบกันเป็นประจำอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เรามาเล่ากันว่า คือ สภาพสถานการณ์โควิด -19 ของวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ก็ เขาเทียบ วันที่ 15 มาด้วยนะครับ จะเห็นว่า วันนี้ ลด ผู้ติดต่อผู้ ติดเชื้อใหม่ 2,331 คนเทียบกับเมื่อวานนี้ที่ 3,000 คนก็ลดไปตั้ง 700 ประมาณเนาะ แต่ว่าให้สังเกต ใน ที่คุมขังนะ เมื่อวานนี้ 640 แต่วันนี้เหลือ 20 กว่าคน นะครับ รายการติดเชื้อใหม่ 2,305 คนแต่เมื่อวาน 2,360 คน ก็ลดไปเยอะอยู่ ทีนี้ ก็รวม ก็วันนี้ก็มีคนติดเชื้อใหม่ 2,331 เมื่อวาน 3,000 นะครับ แต่ให้ดูผู้ หายกลับบ้านนะ วันนี้ 4,947 คน เมื่อวานหายกลับบ้าน 4,774 คนนะครับ ยอด ผู้คนที่หายไปเรื่อยๆแต่วันนี้ น่าเสียใจ ขอแสดงความยินเสียใจกับญาติ สนิทมิตรเสียหายมีผู้เสียชีวิตวันนี้ 40 คน เทียบกับเมื่อวาน 19 คนเองนะครับเอาละ อย่างไรก็นะก็ต้องสู้กัน แล้วอย่างไร เราดูต่อ สถานการณ์ของโลกนะครับ ของโลกจะเห็นว่า ทั้งโลกเนี่ย ประมาณ177 ล้านคนนะเสียชีวิต 177 ล้านคนแต่ว่า รักษาหาย161 ล้านเห็นไหม มันก็พอเป็นพอไปใช่ไหม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปอะไรมากนะ จะไปอะไรมากแปลว่าอะไร ก็แปลว่า ทั้งโลกก็เป็นอย่างนี้ นะครับ ทีนี้ก็บอกว่าเจ้าสายพันธุ์ใหม่ในประเทศไทยเนี่ยนะ เราก็ต้องมารู้ว่าเป็นยังไง การแพร่หลายของสายพันธุ์ใหม่เนี่ย ตามเวลาประเทศไทยทั่วโลก 220 ประเทศก็ เป็นไปอย่างที่ผมว่า 177 ล้านนะครับ รักษาหายก็ 161 นะ ก็ยอดเสียชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ย ยอดเสียชีวิตในอเมริกาก็เยอะแยะหมดนะ แล้วก็มาว่ากัน อย่าโกรธกันนะ ก็ มาก็บอกว่า ในอเมริกาก็ ตายถึง 600,000 แล้ว ตาย 600,000 ที่ตายมากกว่าผู้เสียชีวิตในสมัยสงครามโลกอะ สงครามโลกบวกสงครามเวียดนามบวกสงครามเกาหลีเลย นะ ก็มา ผมก็จะบอกว่า เรานะถ้าได้ฉีดวัคซีนก็ฉีดเถอะ อย่าไปประมาท ถ้าประมาทมากก็จะยุ่งมากนะครับ นะ ตอนนี้ ที่เขาว่ามาที่ผมได้รับข่าวมานะ ว่าที่เขาเลื่อนผม เดี๋ยว มาแล้วเขาจะต่อเลย คือเขาไม่เอาผมไปต่อท้ายนะ ของผมปกติวันนี้วันที่16วันนี้ผมควรจะได้ฉีดแล้ว แต่ว่าพวก14 15ยังไม่ได้เลยตกลง ถ้าวัคซีนมาเมื่อไหร่พวก14ก็ฉีด แล้ว15แล้วก็16แล้วก็6วันที่16แล้วก็เลื่อนไปตามลำดับคือทุกคนเลื่อน3วัน ก็คือผู้สูงอายุและ ผู้เสี่ยง7โรค หวังว่าคงจะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงไอ้วิธีการอย่างนี้อีก นะ ก็เอาแต่ถ้าไม่มีจริงๆนะถ้าเกิดมีอย่างนี้ก็คงจะต้องหาทางใหม่แล้วมั้งเนาะลา ไม่ได้ฉีดสักทีมันก็กระวนกระวายเหมือนกันนะรำคาญนะไม่ใช่คนว่ารำคาญ อะไรของเขาวะนะ ก็ มาก็มาเล่ากันต่อว่า แล้วเราจะทำยังไงกับชีวิต ของเราเนี่ย ไม่ใช่ของเราอย่างเดียวของคนไทยทั้งหลายนี่แหละ นะครับ ก็ ผมก็ว่าต้องช่วยกันนะ ช่วยกันทำยังไง ช่วยกันทำว่า เราจะ ทำอย่างไรให้ชีวิตเรา อยู่อย่างสุขสบาย ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ครับ มีพวกหนึ่งก็ วันๆไม่ทำอะไรแช่งชาติ อย่างนี้อย่างงู้นอย่างงู้นอย่างนี้ตลอดเวลานะ หรือไม่ก็ สร้างข่าวปลอม ทำให้คนตายอย่างนี้อย่างงู้นอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วเราก็เชื่อพอเราเชื่อเราก็อย่ายุ่งกันใหญ่เลย ใช่ไหม แม้แต่จะไปฉีดวัคซีน ไปยืนอยู่หน้าแล้วนะคิวมาแล้วเปลี่ยนใจไม่ฉีด เปลี่ยนใจไม่ฉีด แล้วมันมีนิยายด้วยนะครับ ตอนที่เราไปยืนอนะเราก็ไม่รู้ว่าในนั้นนะมีใครบ้าง ที่ไม่ได้ที่ติดเชื้อแล้วไม่ได้ใส่หน้ากาก ไอจามาเราอาจจะเอาเชื้อมาเลยก็ได้ นะครับ เอาละเสร็จแล้วผมก็เล่าให้ฟังแล้วกัน ตอนนี้มีแถลง พวกตกหล่นจากหมอพร้อม นะครับ เฉพาะเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 จาก นโยบายของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุข จะช่วยเหลือ กลุ่มหลัก2กลุ่มก่อนคือผู้สูงอายุเกิน60และผู้ เจ็บป่วยเรื้อรัง โดยผ่านระบบหมอพร้อมจองคิวไว้ให้เรียบร้อย นะ เพราะอะไร เพราะ2กลุ่มเนี่ยเวลาได้รับเวลาติดเชื้อเนี่ย มักจะป่วยหนักและเข้า ICU และเสี่ยงกับการเสียชีวิตจริงๆก็ต้องขอบคุณรัฐมนตรีอนุทิน ที่ท่านคิดอย่างนี้ ท่านก็เลยบอกว่า ก็เลยจัดการฉีดวัคซีนเนี่ย คณะแพทย์ก็เลยกำหนดวัตถุประสงค์ว่า 1เป็นการลดการเจ็บป่วย ลดผู้เสียชีวิต กลุ่มเป้าหมายก็คือ7กลุ่มโรคเรื้อรังและ60ปีขึ้นไปเพราะพวกนี้ ถ้าป่วยแล้วมักจะป่วยหนักและต้องไปอยู่ใน ICU หรือเสียชีวิต จึงต้องควรจะได้รับวัคซีนเป็นอันดับแรก ข้อ 2 เพื่อให้ระบบสาธารณสุขเดินหน้าต่อไป บุคลากร ทางสาธารณสุข จะต้องได้รับเป็นกลุ่มแรกเลยเพราะพวกนี้จะต้องไม่ติดเชื้อเพราะจะต้องเป็นคนมารักษาคนอื่น พวกนี้จะทำให้การเจ็บป่วยลดลงทำให้ระบบสาธารณสุขเดินหน้าไป แล้วข้อ 3ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ควบคุมโรคอันเนี้ย ก็คือจะต้องให้ พลเมืองในเขตอะไรครับ เขตเศรษฐกิจ ได้รับการคุ้มครองไม่เจ็บป่วยมาก ก็คือวัคซีนจะต้องลงไปในภูเก็ตในสมุยหรือในที่อื่นๆรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลด้วย เพราะว่าจะต้องรับเงินจาก การท่องเที่ยวแหละว่างั้นเถอะนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายจึงออกมาตั้งแต่แรกเลยออกแรก ยังไม่ได้ประกาศ วัคซีนมาถึงปุ๊บ มาทั้งซีโนแวคแอสตราเซเนกาแต่ตอนนั้นซีโนแวคมาก่อนเพราะฉะนั้น บุคคลเป้าหมายก็คือบุคคล ทางสาธารณสุขก็จะฉีดก่อนเลย จะฉีดก่อนเลย ก็วันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 13 มิถุนายน บุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขและฉีดเข็มที่ 1 ไปแล้วร้อยละ 100เลยนะ แล้วเข็มที่ 2 ก็ตามมาร้อยละ 86.5 ในขณะที่เจ้าหน้าที่ ด่านหน้าก็ได้รับเข็มแรกไป 25.7 และเข็ม 2 22.1 อสม.ได้รับเข็มที่ 1 22.5 นะครับเข็มที่ 2 100.4 ส่วนผู้ ป่วยเรื้อรัง7โรค7กลุ่มโรคนะครับ ได้ 7.5 ร้อยละ 75 รับเข็ม 2 1.5 ขณะที่ประชาชนทั่วไปได้รับ 6.8 ในเข็มที่ 1 ทีนี้เรามาดูครับผู้สูงอายุนะครับ ได้เข็มแรกแค่ร้อยละ 2 ร้อยละ 6 เข็มที่ 2 ได้ 0.2 เอง จะเห็นว่าการให้วัคซีนเที่ยวนี้กลุ่มเป้าหมาย ได้รับสิทธิ์น้อยมาก ตามสิทธิ์ที่ควรจะได้ตามแผนที่วางน้อยมาก ก็อย่างเนี้ย พวกหมอก็โอ้โห อย่างนี้แล้วจะทำยังไงเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องแก้ไขใหม่ คือแผนที่วางไว้มันผิด ถ้าปล่อยอย่างนี้ผู้สูงอายุและผู้เสี่ยง7โรคจะเสียชีวิตมากมาย นะครับ เขาก็เลยเอาใหม่ เอาอย่างนี้ในมิถุนาถึงกรกฎาคมเพื่อลดการสูญเสีย การเจ็บป่วยในระบบสาธารณสุข จากกลุ่มเสี่ยงและผู้สูงอายุ2กลุ่มนี้ควรได้รับฉีดวัคซีนภายใน2เดือนให้เรียบร้อย นะครับ ทีนี้เป็นเหตุว่าทำไมกระทรวงต้องเข้ามาสนับสนุน นะทำความเข้าใจกับจังหวัดต่างๆว่า ต้องฉีดวัคซีน2กลุ่มนี้ก่อน โดยเฉพาะพวกที่ผ่านระบบอย่างดีเลยหมอพร้อมทำไว้เรียบร้อยแบบผมเนี่ย หมอพร้อมทำดีจริงๆนะครับเพียงแต่ว่า มีใครไม่รู้ชักสะพานออกมา ไม่งั้นวันนี้ผมต้องฉีดแล้ว ทำไมถึงว่าดี พอผมสมัครเข้าไปปุ๊บ ประวัติของผมเขารู้เลยว่า ไปใช้บริการของโรงพยาบาลไหนเขาขึ้นมา3โรงเลยเป็นโรงที่ผมเข้าใช้บริการ แล้วก็ให้เลือกผมก็เลือก โรงที่ใช้บริการให้บริการที่ดีที่สุดของผมก็คือ โรงที่ ได้ทำการทำบอลลูนแล้วใส่ ลวดใส่สเตนต์ค้ำ เส้นเลือด1เส้นที่มันตันอยู่เห็นไหมแล้วทำไมเรื่องนี้ ทำไมไปเลือกที่นี่ไปฉีดโรงพยาบาลเนี้ยถ้าเกิดปัญหากับผม ประวัติที่ผมมีอยู่ในโรงพยาบาลจะทำให้หมอทำงานได้สะดวกสบายขึ้น นะก็อ้าว เสร็จแล้วมาเป็นอย่างเงี้ย ก็มาบอกว่าในส่วนกทมเนี่ยการเยียวยากลุ่มหมอพร้อม เรามีปัญหา นะ แต่อยากจะติดต่อโรงพยาบาลที่จองไว้หากเกิดปัญหาจริงๆ กระทรวงสาธารณสุขก็จะช่วยเหลือกทมก็ทำได้เขาก็บอกว่าถ้าหากโรงพยาบาลที่ร่วมมือกัน ไม่เอา เราก็ดูแลกันจริงเราก็ดูแลกันเองอย่างนี้ครับผมฟังแล้วแม่งๆนะครับ อ่ะพูดต่อ ก็บอกว่า นายแพทย์โสภณบอกว่าการจองในกทมเนี่ย 7-13 มิถุนายนเนี่ยนะครับ มี 178,556 คนในนั้นมีผมด้วย นะครับ เอาไม่มีฮะเพราะผมวันที่ 16 จาก 14-20 มิถุนายนมี 133,637 อันนี้ผมมีอยู่ในนั้น1คนเพราะผมวันที่ 16 มิถุนายน แล้ววันที่ 21 ถึง 30 มิถุนายนมี 144,221 คน รวมทั้งหมด 456,414 คน นะ แต่ตรงเนี้ยกทมฉีด เข็มที่1ไปกับผู้สูงอายุไปแล้ว 161,449 คน เข็มที่2ฉีดไปแล้ว 11,063 คน ส่วนที่มีโรคประจำตัวฉีดเข็มที่1ไปแล้ว 102,151 คน เข็มที่2ฉีดไปแล้ว 16,822 คน ทั้งหมดเป็นเลขที่จองในหมอพร้อมแล้ว ซึ่งก็ไม่มีปัญหาก็ใส่ไปก็เดี๋ยวไปลบออก ทีนี้ส่วนกระทรวงสาธารณสุขจะรับรองได้ไหมยังไม่ได้ทราบ ก็ขอไปทางโรงพยาบาลก่อน นะ ถ้ามีปัญหาเขาก็บอกให้ผมติดต่อทางโอเปอเรเตอร์ 02792333 ก็ใครมีปัญหาอะไรก็โทรมาก็ระบายเอาแต่ผู้รับโทรศัพท์ก็ไม่เกี่ยวอะไรก็ระบายก็เบาๆหน่อยนะครับ <laughs> อ่ะ โอเปอเรเตอร์พวกนักศึกษาที่รับสายบางคน ถูกว่าจะร้องไห้เลยเพราะตัวเองไม่รู้เรื่องด้วยนะครับมาช่วย แต่คนโทรมาก็คิดว่า แกแหละ <laughs> ก็เอาทีนี้ เขาก็วางแผนละนายแพทย์สมศักดิ์ก็บอกว่า วัคซีนที่นำมาฉีดให้2กลุ่มเนี่ย สำรวจละเข็มที่1นัดเจอที่สถานีบางซื่อ แต่ประชาชนไม่ได้มาเพราะว่าลงทะเบียนไว้ใน ตามโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็เลยไม่ได้มา10%ก็มาพวกนี้ไม่มาก็มีใช่ไหมครับ ทีนี้วันที่16มิยอเนี่ยก็จะเปลี่ยนใหม่ วัคซีนถูกเลื่อนไปทำให้ เป้าหมายมัน ขลุกขลักไปหมดอ่ะมันเลื่อนไปเรียบร้อยหมด ก็คือโรงพยาบาลที่ผม ไปเข้า คือได้คิวไว้ตั้งแต่นู่นเลยนะผมเขาก็ไม่ได้แจ้งว่าเขาจะเลื่อน พอโทรไปเขาบอกเลื่อนเขาแจ้งไว้ในเว็บไซต์ของเขาอ้าว ผมก็เพิ่งเข้ามาอ้าวเป็นสมาชิกเขาลงไปหน่อยก็เห็นแล้วครับ เขามีในเว็บไซต์เขาบอกเขาเลื่อนจริงๆ เขาเลื่อนเพราะเขาไม่มีวัคซีน แล้วเขาบอกอย่างไรก็ตาม ถ้ามีวัคซีนมาแล้วก็จะแจ้ง ให้มา ฉีดตามวัน ตามของที่มานะครับ ผมเราตกลงแล้วยังไงวะ <laughs> ทีนี้ สำหรับคนที่ไม่มีการเลื่อนจากโรงพยาบาลที่ลงทะเบียนแล้วก็ให้เป็นไปตามเดิม หากมีปัญหาก็ขอให้ไปเช็คกับโรงพยาบาลว่าเลื่อนกลับมาหรือยัง ผมโทรไปถาม เด็กที่รับโทรศัพท์บอกไม่รู้เลยค่ะ อ๋อไม่รู้เลยค่ะ ก็ให้ไปดูในคอมพิวเตอร์แล้วกันนะแล้วผมก็ไปดูในคอมพิวเตอร์แล้วกัน แต่ถ้าโทรไปโรงพยาบาลเดิมแล้วมีปัญหาก็ อยากจะให้หมดปัญหาก็คือโทรมาที่ศูนย์ที่บางซื่อ นะครับ เพราะบางรายถูกเลื่อนไปเดือนกรกฎาคมไม่อยากจะรอก็สามารถมาฉีดที่บางซื่อเลย โดยใช้เบอร์กลางของหมอพร้อมนั่นแหละ 02792333 ซึ่งมีเกือบ200คู่สายก็จะติดต่อได้มาก แล้วหลังจากนั้น ก็จะมี SMS บอก วันเวลานัดให้ นะครับ ทีนี้เข้ามาสิครับ ก็มาต่อว่า วันที่16เนี่ยครับ วัคซีนโควิดจะทยอยเข้ามาในระบบเดิม ผ่านการ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแล้ว นะ ถ้าคือการผลิตมันรับรองคุณภาพแล้ว ถ้าบ่ายส่ง ก็ส่งบ่ายเลย จะไม่มีผลกับการเลื่อนบริการของการฉีดของสถานพยาบาลเพราะว่าวันที่16เนี่ยครับถ้ามียามายาก็จะไปถึงสถานบริการตามโรงพยาบาลแล้ว ถ้าโรงพยาบาลมีการปรับเวลาฉีดเร็วขึ้นตามปกติ ก็จะไม่กระทบกระเทือนกับการฉีดของสัปดาห์ต่อไป และไม่ต้องมาสถานี บางซื่อนะ ก็ตกลงอย่างนี้ครับ ก็คือว่า ตามแผนกำหนดเดิมของ หมอพร้อมเนี่ยครับ จะมีวัคซีน 6.5 ล้านโดส มาในเดือนมิถุนายน ก็จะเป็นไปตามที่สบค.กำหนด สาธุ สาธุคืออะไร วัคซีนต้องมาตอนบ่ายนี้ครับ มาไหม ก็ดูคืออย่างนี้นะ ในฐานะที่ทำ เภสัชอุตสาหกรรมผมทำอยู่ในพักหนึ่ง มีเยอะแยะเลยครับที่ทำให้การผลิตไม่เป็นไปตามเป้า สมมติเราจะออกยาวันที่30เราเตรียมเคมีเตรียมคนเตรียมอะไรหมดแล้วนะ ทุกอย่างพร้อม นะมีข่าวหนึ่งทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะ ท่านเชื่อไหมเกิดอะไรขึ้นไฟดับ ไฟดับ เป็นผลให้โรงงานยานะต้องเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่ หลายสิบล้านนะ คือเพิ่มเครื่องปั่นไฟ ในกรณีที่ไฟดับเราจะต้องมีไฟสำรองไง สมัยนั้นนะไฟดับมันดับทีหนึ่งมันดับกัน 5-6 ชั่วโมงเลยนะ แล้วดับแบบเราไม่รู้จะไปว่าไงการไฟฟ้าก็ไม่รู้จะทำยังไง คือมีนกตัวหนึ่ง <laughs> บินไปชนหม้อแปลงไฟระเบิดปุ้ง ก็อย่างนี้ครับ มันก็เรียบร้อย หรืออีกคราวหนึ่ง ท่านเชื่อไหม วัตถุดิบเรามีครบหมดแล้วแล้วมีวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งซึ่ง มันไม่ขาดอ่ะมันไม่เคยจะขาดก็คือแป้ง ที่จะมาผสมมาปั๊มยาเนี่ย มันขาดครับ แล้วเราก็ไม่สามารถเอาแป้งที่ทำขนมมาใช้เนาะ เนี่ย มันก็จะมีเรื่องราวอย่างเนี้ยอย่าว่าแต่วัคซีน นะทุกอย่างพร้อมหมด <laughs> พร้อมหมด แค่ไฟดับก็จบครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็คงมีไฟสำรองเขานะผมเล่าให้ฟัง แต่ทีนี้ขลุกขลักส่งยาส่งมอบยาไม่ได้มันมี อีกเยอะหมดแล้วก็หมายกำหนดการทุกอย่างเห็นไหม มันเป๊ะ เราอะเป๊ะแต่โรงงานเขาบอกภายในเดือนนี้ไง เขาจะไม่บอกว่าภายในวันที่1ส่งเท่านี้วันที่5ส่งเท่านี้มันไม่ได้หรอกครับ ในสถานการณ์ของโรงงานที่มีตัวแปรมากมายเนี่ย ไม่ได้หรอก ใช่ไหม ก็อ้าวอย่าโทษกันทุกคนก็ไม่อยากจะ ให้มีปัญหาอะไรนะ ก็ ผมก็ไม่ไป หรอก บางซื่อผมก็รอโรงพยาบาลนี้แหละ ก็คุยแล้วเขาบอกว่ายามาก็มานะ ตอนนี้ก็พวก หมอใหญ่ๆทั้งหลายเขาก็พูดกันใหญ่ว่าจะแก้ยังไงยังไง อย่างที่ผมว่าให้ฟัง แผนน่าดีมากนะครับ ผู้สูงอายุกับผู้ ผู้ป่วยพิเศษ7โรคเนี่ย ถ้าติดโควิดแล้วโอกาสตายมากก็เลยจะให้ก่อน แต่ว่าไม่ใช่ก่อนนะที่ก่อนที่สุดคือพวกหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์พวกนี้ก่อนเลย ครบถ้วนหมดเลยเพราะอะไร เพราะพวกนี้จะต้องมารักษาคนป่วยไง คุณไปให้วัคซีนเขาทีหลังได้ไง ใช่ไหม ตกลงพวกนี้ได้ 100% เพราะฉะนั้น เวลาเขาใส่ชุดอวกาศเขายังมั่นใจว่าอย่างน้อยในเลือดเขาก็มีภูมิคุ้มกันแล้ว ก็ทำงานก็จะเบาใจไปหน่อย แล้วก็จะมาดูแลพวกผู้สูงอายุและพวกโรค พิเศษ7โรคเนี่ยถ้าชุดนี้ได้ วัคซีนครบ เขาก็จะยิ่งเบาใจไปใหญ่คือว่าพวกนี้ถ้าติดโรคแล้วพวกนี้มันหนัก ถ้าได้วัคซีนครบก็จะไม่หนัก ใช่ไหม มันก็จะเบาใจไปเนี่ยมันทำให้เกิดขลุกขลักไปผมว่า คิวตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ล่ะ14 15 16ถึงผมเนี่ย ยังไม่ได้ฉีด ก็ 300,000 นะทำเป็นเล่นไป นะเอา เขาว่ามันจะได้แล้วก็ได้ขอให้ได้นะ ก็เขาก็หมอก็มีตัวเลขมาเรียบร้อย แล้วก็โทรถามกัน ถ้าหาก ใจร้อนก็โทรไป ที่บางซื่อเขาเตรียมไว้พิเศษ 2,000 คน ก็200 คนต่อชั่วโมงถ้าจะ ทนไม่ไหวก็โทรไปแล้วก็ เขาก็จะให้ SMS นัดหมายมาให้ นะครับนะ ก็ให้รู้นะครับ ก็ตามแผนก็บอกว่า วัคซีนคงจะมาแหละนะ ก็มา วัคซีนน่าจะมาวันที่16มาบ่ายก็ส่งบ่ายก็ การฉีดของสถานพยาบาลก็ไม่กระทบกระเทือน นะ วันนี้เล่าเรื่องอย่างนี้ให้ฟังอย่าไปโกรธหมอนะ ทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรมอ่ะ <laughs> ครับพบกับเด็กไทยญี่ปุ่นวรรณคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสูงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยวันนี้สวัสดีครับ